โดนบ่อยเลยใช่ไหมคะ
แล้วยิ่งยิ่งอยู่ใกล้โรงงานนี่ยิ่งแย่เลยแย่แย่แย่เลย มันก็แย่
สองร้อยยี่สิบ
จ้ะ
โอ้ย พอเจอข่าวนี้ไปนี่แบบเศร้าเลยเนาะ
เพราะ ใช่ เพราะเรา เรารับเขามาเราไม่มีสิทธิ์นี่แค่นั้นนะ
อืม ไอ้ข่าวที่ว่าเป็นไวรัสกินคนที่มาปนเปื้อนกับหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจนเห็นข่าวที่แชร์แล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
ก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวแต่ว่าถ้าเราทำสุกอะจะมีผลไหมอะ
อืม
ใช่ไหมถ้าเราทำสุกบางคนกินไม่สุกเนี้ยสุกๆดิบๆมันก็มันก็มีส่วนนะพูดถึง
อืม ก็คือกินสุกดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่กินสุกดีกว่า
เราที่มันรู้สึกว่าแบบมันเป็นข่าว fake news ค่ะที่ว่ากินหอยแครงแล้วแบบมันจะเจอไวรัสกินคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็น่ากลัวอยู่นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงใช่ปะล่ะ
อืม อืม
มันมาจากสาเหตุอะไร
แล้วอย่างเงี้ยคือเออท่านนายแพทย์เขาแจ้งมาแล้วค่ะว่ามันเป็นข่าวปลอมอะค่ะจริงๆมันไม่เกี่ยวกับอาหารทะเลเนี่ยค่ะความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
มันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะเราค้าขายไม่ได้อ่ะใช่ไหมส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพราะมันเราก็มีผลที่ว่าเราขายอาหารทะเลอ่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลามันก็มีผลกระทบทั้งหมด
อืม
แล้วเราอยู่อย่างอุตสาหกรรมนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
อืม
มันก็ยิ่งแย่ลงไปอีกตอนเนี้ย ค้าขายก็แย่ลงแล้วแล้วมันมีข่าวนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอ่ะใช่ไหม
ข่าวปลอมอีกแล้ว
ใช่
จริงๆเราอยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับเอ่อลูกค้ายังไงบ้างคะ
ก็ขอให้เขากินสุก
อืม
ไม่ใช่ว่ากึ่งสุกกึ่งดิบมันมันมีทุกอย่างอ่ะในในในอาหารใช่ไหมล่ะอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลทั้งหลายอ่ะ
อืม
ที่มันมีผลกระทบอ่ะต่อร่างกายเราแหละ
กินสุกดีกว่าเนอะ
ใช่เราอยากให้เขากินสุก
ขอบคุณค่ะ
อ่านิดนึงครับ ผ่านกล้องเลยครับ หอยแครงราคาร่วงอยู่นะแล้วเดี๋ยวมา
ใช่ หอยแครงยิ่งราคานั่นเนี่ยหายากอยู่ได้แพงๆแล้วช่วงนี้
เออใช่ไหม นะ
ใช่อ๋อช่วงนี้หอยแครง
มาปล่อยข่าวลวงกันซะได้
ครับผมก็ท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนระยองนะครับถ้าเจอข่าวที่แบบว่ามันเป็นข่าวที่กระทบต่อคนหมู่มากนะครับอย่างอย่างกรณีนี้ก็คือมันจะกระทบในเรื่องของร้านค้าที่จำหน่ายอาหารซีฟู้ดนะครับก็คือถ้าไม่มั่นใจในเนื้อหาข่าวอยากให้โทรมาสอบถามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองนะครับก็เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ สาม แปด เก้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า ถึง หกนะครับ แล้วก็ต่อสายมาที่กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้หรืออาจจะทิ้งข้อความไว้ที่ Facebook นะครับชื่อว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองครับ มาถามว่ามันเรื่องจริงไหม
อ๋อก็คือเหมือนกันเลย
อ๋อแชร์ไปทั่วทั้งในกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มชาวบ้านหมดเลยใช่ไหม
ใช่ คือคือบางทีอาจจะมีต้นตอแค่แค่แชร์เดียวแล้วก็พอหลายคนเขาคิดว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็จะแชร์ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าคนที่เขาตรวจสอบอ่ะเขาก็จะอ่าโทรมาถามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองว่าข่าวจริงไหมครับ นานแล้วนะครับ
อ๋อนี่มันข่าวเก่า
ข่าวเก่าครับเขียนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
เนื้อหาแบบเดิมเลยตัวหนังสือก็ผิดเหมือนตัวเดิมเลย
เนื้อหาแบบเดิมทุกอย่าง ตัวหนังสือพิมพ์เหมือนเดิมเปลี่ยนภาพอย่างเดียวครับเนี่ยอันนี้ก็คือทางกรมควบคุมโรคแก้ข่าวให้เมื่อปีหกหกนะครับเพิ่งผ่านมาไม่นานเนื้อหาเหมือนเดิมเลยครับ
เดิม อืม อืม
ใช่
ข่าวเดียวกันเนื้อหาเหมือนเดิม
ข่าวเดียวกันเนื้อหาเหมือนเดิม
อืม
ผมขออนุญาตซูม
ได้ครับ
นะครับอันเนี้ยอันเนี้ยนะครับรูปก็รูปเดิมเห็นไหมรูปเดิมรูปนี้เลยแล้วก็เมื่อก่อนอาจจะมีรูปเยอะมากเลยไม่รู้ไปเอารูปมาจากไหนขยันขุดมากเลยครับ
อ๋อเนี่ย อืม
ใช่แล้วก็ทางสสระยองก็มีการทำข่าวแบบนี้ทั้งอะไร
อ๋อมีคนมาถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
โอ้โหถามเยอะครับ
นั่นก็นั่นก็แปลว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแส
เป็นกระแสคือมันเป็นข้อความเดิมเลยที่ที่ผมอ่านไม่มีการเปลี่ยนข้อความเลย
เออ อื
นะครับเดี๋ยวขอ
ม
เป็นแค่รูปภาพ
อนุญาต